เดี๋ยววันนี้จะให้ดู ที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ เป็นดาวเป่ายันต์เกราะเพชรของหลวงพ่อวันนี้มีมา สามสี่สิบ กล่อง เดิมๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวจะให้ดูกันมานะฮะ เนี่ยนะคุณจะเห็นว่า จริงๆกล่องเดิมของเขาน่าจะเป็นอย่างนี้นะจะเขียนว่างานเป่ายันต์เกราะเพชรครั้งที่เจ็ด สามมกราปีสามสิบ หลายท่านเก็บไว้ไม่เคยเอาออกมาดูจริงๆจังๆผมเนี่ยมีเยอะนะ ผมจะไม่แยกให้ดูว่าที่เห็นเนี่ยเป็นกองเนี่ย บางองค์อะ เล่นกันเกือบหมื่นบางองค์ก็เล่นไม่ถึงพันบางองค์ก็พันกว่าบาทบางองค์สองพันก็แล้วแต่สีวันนี้เราก็จะ พูดง่ายๆว่าดูไปเรื่อยๆแบบเพลินๆนะครับดาวเป่ายันต์เกราะเพชรของหลวงพ่อเนี่ยที่โฟกัสวันนี้เลยก็คือหัวข้อคอนเทนต์หรืออยากจะพูด หลายอย่างบอกพวกเรา ก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องป้องกันไสยศาสตร์อย่าลืมนะครับว่าน้ำถึงไหนปลาถึงนั่นคนดีอยู่ไหนคนเลวอยู่นั่นปัจจุบันนี้รู้สึกว่าชอบกันแล้วเกิดเรื่องเรื่องการมูเรื่องการส่งเจ้าเข้าผีไปขอไหว้นั่นไหว้นี่คุณอย่าลืมนะครับพวกนี้มันเป็นพลังงานที่รวดเร็วทันใจเขามีผลนะจะบอกเขาไม่มีผลก็ไม่ได้ แต่เขาจะดึงบุญ ของคุณมาจนมากเกินไปทำให้คุณขาดสมดุลในชีวิตแล้วท้ายที่สุดคุณก็จะโดนเช็คบิล ทั้งขี้ทั้งขนในอนาคตเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยต้องระวังสมัยเนี้ยนะคือหลวงพ่อเนี่ยท่านทำเอาไว้หลายอย่างวัตถุมงคลของท่านแต่ที่เด่นๆที่ผมจะแนะนำวันนี้เลยก็เกี่ยวกับพวกเรื่องดาวชุดนี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าดาวชุดนี้สังเกต สังเกตดูนะเนี่ย เขาจะเป็นยันเกาะเพชรยันเกาะเพชรเนี่ยคู่ปรับไสยศาสตร์โดยตรง คำว่าคู่ปรับหมายความว่า น้ำกับไฟไม่ถูกกันแน่ๆไสยศาสตร์เหมือนไฟ ยันเกาะเพชรก็เหมือนน้ำไปดับหลวงพ่อท่านสร้างและปลุกเสกเอาไว้ในชีวิตของท่านท่านทำไว้หลายวาระสังเกตดูนะฮะจะมีเนี่ยเนี่ยนี่เป็นกล่องเดิมๆเขาเขียนไว้ชัดเจนว่า ปีสามสิบนะครับคือจะมีหลายหลายแบบนะครับบางองค์เนี่ยจะเป็นเอ่อเนี่ยอย่างเงี้ยกล่องครั้งที่แปดเห็นไหมปีสามสิบ สิบสองกันยา นี่สามมกราปีสามสิบครั้งที่เจ็ดแล้วก็ที่พบเจอบ่อยเลยนะที่พบเจอบ่อยๆเลยก็จะเป็นครั้งที่ห้านะจะไม่ได้เขียนพศเอาไว้แต่ก็อยู่ราวๆปีประมาณเนี่ยสองแปด สองเก้า สามสิบ สามสิบประมาณเนี้ยครับวนอยู่ประมาณเนี้ยนะเดี๋ยววันนี้ผมจะให้คุณดูแบบภาพกว้างๆแล้วก็ พูดง่ายๆว่ามานั่งนั่งคัดพระเป็นเพื่อนผมก็แล้วกันนะครับอันนี้ผมแกะออกจากกล่องหมดละ เนี่ยผมให้คุณดูอย่างนี้ กล่องทั้งหมด คือกำมะหยี่เนี่ยมีหลายสีใช้คำว่า colorful เลยกันแล้วกัน มีสีเขียวมั่งสีแดงสีชมพูกล่องเก่ากล่องอะไรก็แล้วแต่นี่เป็นของเก่าเดิมทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ยเกือบเกือบสี่สิบกล่องสามสิบกว่ากล่องเอามาให้ดูทีเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาช่วยนั่งกันนั่งคัดกัน คัดถามว่าคัดอะไรคัดดูว่า แบบเนี้ย ราคาเบานี่แบบเนี้ยกลางๆแบบนี้เริ่มแพง ชิ้นแรกก่อนนะครับแพงสุดแพงสุดสีฟ้าสีฟ้าต้องมองดีๆนะครับเพราะว่าฟ้ากับขาวเนี่ยบางทีคุณดูต่างกันปุ๊บเนี่ย เห็นไหมเนี่ยฟ้า นี่ขาว เนี่ย ฟ้าจะมีฟ้าอ่อนฟ้าแก่ แต่ฟ้าจำไว้เลยนะ ฟ้าแพงสุด แพงระดับไหนคุณพงษ์ ประมาณ ห้าหกพันบาท ถ้าสวยสมบูรณ์นะ ถ้าสวยปี๊ดอย่างนี้เลยอาจจะแพงขึ้นไปนิดนึงแต่ถ้ามีเนี่ย พลอยหลุดหรือว่ามีสนิมบ้างมีอะไรบ้างราคาก็ลดหลั่นลงมาฟ้าแพงสุดนะครับจำไว้ ฟ้าแพงสุดนี่ผมมีตั้งหลายดวงเลย สี่ดวงเอาห้าดวงสีฟ้าแพงสุดจำไว้เลยนะ ต่อไปเอาแยกไว้สมมติอ่ะอันนี้เราเสร็จแล้วใช่ไหมเราเอาแยกไว้ เราแยกไว้ตรงนี้ดีกว่า นะฮะ ต่อไปลดหลั่นลงมาก็เป็นสี แดงสลับขาว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอขั้นสีฟ้าจำไว้นะครับสีฟ้านะครับจำให้จงหนักเฉพาะสีฟ้าเท่านั้นนะครับพลิกด้านหลัง พลิกด้านหลังนะครับ จะต้องเป็นยันเกาะเพชรและมีวงกลมตรงนี้นะครับ ทุกวงต้องมีถ้าไม่มีเกทันทีเฉพาะสีฟ้านะครับพลิกหลังมาต้องมีวงตรงนี้เนี่ยเนี่ยวงกลมเนี่ยกลางยันเกาะเพชร นี่สีฟ้านะ อ่าอีกดวงก็ได้เนี่ยดวงที่สองปึ๊บ ถ้าไม่มีเกทันทีอ่ะต่อไปเป็นสีแดงขาว แดงขาวจำไว้นะแดงขาวต้องไม่มียันเกาะเพชรแล้วโล่งไปเลย ดวงที่หนึ่ง ดวงที่สอง เห็นไหมโล่ง เห็นไหม ดวงที่สาม เห็นไหมครับ และ ต่อไป อันนี้จากแพงลงไปหาถูกสุด แดงล้วน แดงล้วนจะทั้งพลอยนี่ก็มี นี่พลอยแดงพลอยแดงทั้งหมดเต็มองค์ข้างหลังจำไว้เลยตะแคงอย่างนี้เวลาดูตะแคงนี้ปุ๊บจะเห็นเป็นตุ่ม จะเห็นเป็นตุ่มเล็กๆตรงนี้ ถ้าปากกามาก็หาไม่เจอไหมเป็นตุ่มตรงนี้ครับนิดเดียวเนี่ยสองตุ่ม ทุกวงต้องมีถ้าไม่มีเกทันทีสำหรับพลอยสีแดง ไล่ลงไปเป็นพลอยสีทองยันเกาะเพชรอยู่ด้านหน้านี่หายากนะครับนี่โล่งไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นพลอยสีขาวและมียันที่แฉก ยันที่แฉกคืออะไรครับพลอยสีขาวนับรอบวงตรงนี้พลอยที่แฉกแฉกตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจะมีพลอยประดับแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ อีกดวงแล้วกันอ่ะเป็นห้าดวงนะ คล้ายๆไก่ย่างห้าดาวในดาวห้าดวงนี่นะฮะดาวหกแฉกหลวงพ่อมีพลอยประดับ สวยๆเป็นแบบนี้ครับ ข้างหลังจะมีทั้งที่โล่งไปเลยนะครับแล้วก็แบบที่มียัน นะครับจะมีหลายแบบนะครับจะเอาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้มีหลายแบบ ดาวขาวมียันตรงแฉกนะฮะแล้วก็แบบสุดท้ายที่ราคาเบาสุดและพอจับต้องได้และยังไม่แพงนะครับก็ยังอยู่ในหลักพันกว่าบาทเท่านั้นเอง ก็จะเป็นแบบ มีพลอยตรงแฉกกลางแต่ข้างตรงนี้ไม่มี ตรงวงกลมจะมีแต่ตรงตรงตรงปลายเนี่ยไม่มีนะจะมีทั้งแบบโล่งแล้วก็แบบยันเหมือนกันนี่ แบบนี้ยังพอจับต้องได้ยังยังไม่แพงนะครับอันนี้เป็นแบบไหนแบบตะกี้อ่ะเอาซ่อนไว้แยกไว้ แยกไว้นี่นะครับปึ๊บผมก็รวมๆมาให้แล้วถ้าสมมติถ้าเราใส่กล่อง สมมติถ้าเราใส่กล่องเดิมจริงๆในอยู่ในกล่องเดิมหมดทุกองค์แหละผมวันนี้ว่างก็เลยเอามานั่งแกะแล้วก็อ้าวไหนๆก็แกะออกมาแล้วจะทำคลิปดูของตัวเองศึกษาสะสมผมก็เลยเอามาเป็นวิทยาทานบอกพวกคุณด้วยเพราะว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบเก็บหนึ่งรุ่นเพราะว่าหลวงพ่อท่านสร้างเอาไว้มันสวย หลวงพ่อปลุกเสกเอาไว้อะไรที่เป็นยันต์เกราะเพชรและท่านทำไว้มีในทำเนียบวัดมีในประวัติสืบได้ คุณเช่าได้เลยอนาคตจะหากันมากเลยตอนนี้เล่นกันไม่ไม่ไม่แพงกับพันกว่าบาทเต็มที่ก็สองพันสามพันอย่างแพงก็ห้าพันเต็มที่ใช่ไหมแต่แต่อะไรรู้ป่ะ เวลาเราเก็บวัตถุมงคลหลวงพ่ออะเก็บตอนที่ เก็บตอนที่คนก็ยังไม่หากันถ้าตอนที่คนเขาหากันแล้วเนี่ย มันก็เริ่มแพง เราเก็บก่อนเราได้เปรียบก่อนนะ เนี่ยผมก็จะมารวมๆเนี่ยผมเอามาเป็นธรรมเนียบของผมอย่างนี้ไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูแบบว่า เอ่ออาจจะเยอะหน่อยนะกล้องกว้างให้ดูทั้งกล่องทั้งพระว่าเป็นอย่างนี้ นี่นะฮะ เนี่ยครั้งที่เจ็ดมั่งอันนี้ครั้งที่ห้ามั่งอันนี้ผมพูดถึงที่เขียนหน้ากล่องนะ เห็นไหมกล่องกำมะหยี่ก็จะคละสีเลยมีทั้งสารพัดอะแดงมั่งฟ้ามั่งชมพูมั่งเขียวมั่งอะไรก็แล้วแต่นี่ที่สีฟ้านี่ผมบอกแพง นี่ดาวพลอยฟ้าที่ผมว่าแพง นะ ก็พอสังเขปสำหรับคลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นวิทยาทานก็แล้วกัน ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย จะกดวางแล้วนะฮะ ถ้าชอบแบบไหนก็อันไหนที่ผมมีเยอะก็อาจจะแบ่งปันให้ได้นะครับทางมาบ้านเขียวนะครับแอดพงแปดแปดเก้านะครับบ๊ายบายวันนี้ครับสวัสดีครับ